สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดไปเจอหอมหัวใหญ่ มันถูกก็เลยซื้อมายก ยกถุงนะคะ ถูกมากค่ะ ก็เลยว่าเออกลัวกินไม่ทันแอดก็จะมาดองนะคะ วัตถุดิบแอดจะขึ้นไว้ให้นะคะ ครั้งแรกเราก็ปอกหอมหัวใหญ่นะคะ เราก็ปอก ในคลิปนี้แอดจะใช้หอมหัวใหญ่ประมาณ หกหัวนะคะ เพราะมัน มันไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด หัวนะคะ แล้วก็ปอกนะคะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ แอดจะดองทั้งหอมแดง หัวใหญ่แล้วก็หอมหัวใหญ่ธรรมดานะคะ สองกระปุกนะคะ เพราะแอดซื้อมาเยอะมาก ถ้าเรากินไม่ทันเราก็ต้องโยนทิ้งนะคะ เมื่อเราปอกเสร็จเราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเลยค่ะ ซอยตามที่เราต้องการเลยนะคะ แอดจะซอยประมาณ ห้าสิบ มิลลิกะ มิลลิเมตรนะคะ ความหนานะคะ ก็จะไม่ ไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็หั่นไปนะคะ หั่นไปเรื่อยๆ แต่ตอนหั่นนี่ยอมรับว่าแสบตามาก หั่นไปร้องไห้ไปนะคะ แอดจะดองไว้กินเวลาเรากินพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยมันเลี่ยนใช่ไหมคะ แอดก็จะอาศัยหอมเนี่ยเป็น เป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ
อุ้ย
อันนี้ในส่วนเครื่องที่เราจะทำน้ำดองนะคะ แอดลงไว้ให้แล้วนะคะ อัตราส่วนเครื่องน้ำที่เราจะดองเนี่ย แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่แอดก็จะกะประมาณไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วเรามาตั้งไฟต้มน้ำดองกันเลยค่ะ เมื่อเราเคี่ยวจนได้ที่เราก็พักให้มันเย็นนะคะ จากนั้นเราก็เอาเนี่ยค่ะ เราก็ใส่น้ำส้มน้ำตาลนะคะ เกลือนิดหนึ่งนะคะ คนให้ทั่วนะคะ จนน้ำน้ำตาลทรายละลาย แล้วก็เราก็ชิมได้เลย ชิมรสชาติที่เราต้องการนะคะ บางคนจะใส่ผงชูรส แต่แอดไม่ใส่นะคะ แอดไม่ชอบความ ไม่ชอบทำอะไรด้วยผงชูรสนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ยกลงพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็หาโหลที่เราล้างสะอาดมาแล้วก็เอาหอมที่เราใส่ไว้ ในสูตรนี้แอดจะใส่พริกลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาตินิดนึงนะคะ กรอกใส่เลยค่ะ อุ๊ย เอาไม่ยอมลง กระดินกระดอนค่ะ โหลมันเล็กนะคะ มือแอดมันใหญ่ อ่ะ กรอกกรอกใส่เลย ไม่เป็นไรนะคะ ถาดนี้ก็เราล้างสะอาดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำหมักของเรานะคะ มาเทใส่ได้เลย เทท่วมหอมนะคะ แล้วก็พอดีแอดทำน้ำหมักเยอะ แอดก็เลยดองแตงกวาไว้อีกนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะคะ ไปลองทำทานกันนะคะ เมื่อเราปิดฝา เราก็เข้าไว้ในตู้เย็นสักสองวันนะคะ เอาออกมาทานได้นะคะ หลังจากสองวันนะคะ หรือใครอยากได้เปรี้ยวกว่านั้น สูตรนี้จะออกเปรี้ยวๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลองทำทานกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ